สั่งได้ในแฟนเพจนะครับ ส่งออเดอร์ออนไลน์ ขอให้บอกขอให้บอกคัดให้ทุกลูกเจ้าลาดำ
เอามา
แค่กรีดนะ
ไป คืองามใช่ปะ
ก็เช็คเนื้อให้ลูกค้านะโอ้
กรอบนอกนุ่มใน
เรื่อง
อีกแล้วครับท่าน
แม่นบ่ นุ่มไหนอีก
นี่ละ เทสเทสเช็คเนื้อเช็ค
เทสเนื้อ อู้ สวย
นี่เราดำนะครับลูกลาดำนะครับห้าภูเต็มนะครับ นี่ครับนี่ครับดูเนื้อครับพี่น้อง วันทู
ว้าว ขอบคุณครับ
มาห้อง
มามามา
บอกลูกค้า
จัดไปคิวต่อไปครับ เออเนื้อไก่ฉีก ดูสิว้าว ไก่หรือเป็ดก็
เป็ดฉีกด้วย
เนื้อเป็ดฉีก
ดูลูกเป็ดฉีก
วันนี้มีแต่เป็ดฉีกนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไก่ฉีก ผู้ใหญ่เป็นคน เริ่มคำเว่าคำนี้ไก่ฉีกไก่ฉีกเนี่ย
กลับไป
สับวัยรุ่นเจบอก ไก่ต้มหรือไก่ทอดเนี่ย พูดนะ
ยังงามเลยวะ
ก็เหมือนจะเป็นกรอบนอกนุ่มในนั่นแหละครับ กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีกบัดว่าอีก
งามหน่อย
อืม ออเดอร์นะครับผมสามารถ สั่งในแฟนเพจเฮียรักเกมมะปรางทุเรียนหมอนทองได้เลยนะครับทุกคน ออเดอร์จัดส่งให้นะครับผม จัดส่งให้สวยๆมาเลยคัรับดูก่อนได้นะครับ
ครับสวัสดีคร บ เป็นแพ็คกระเบียร์
เป็นแพ็คก็มี
มาเบิ่งมาเบิ่งมันจะ
มาเลยครับเรียกเอาเลยเนื้องามๆครับ อืม นี้ครับ
หน่วยละ สองสามโลเลยไหม
นี่แต่กับแพ็คกันนี่ครับ
อืม
เอ๊ะ
ว้า
เอาเป็นแพ็คจังเลยล่ะ
มันบ่อิ่ม
แบ่งซ้าย
มันบ่อิ่มนะครับ
นี่นี่ไงคู่นึงเอ้ยลูกนึงเนี่ย ลูกนึงแต่จะเป็นเนื้อสุกพอดี อันนี้ใช่ไหม ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ลอง
ลองเบิ่งไปเบิ่งเนื้อเบิ่ง
มา เอาไว้ก่อนไหมมา ไหนไหน
มามามา
จ้า
คู่มันหายไปใส่ประเทศนี้
อะไรครับ
คู่นึงมันหายไปใส่
แป้งขายครับ
แบ่งขายลูกค้ากินบ่เบิด
แย่งขายพร้อม
แม่นครับ
คนหุ่นดีมาเขาบอกว่ากินได้หมดเลยก็เลยแบ่งไปเลย
ลูก กินไม่หมดเอาอยากได้ผู้เดียวก็ไปขายเหมือนเดิม
โลจากบาทนี่
พี่เอาจากคู่ก็ได้ครับพี่เลย
ร้อยเก้าสิบครับ
อันนี้ครับ
นี่ พอดีนิ่มพอดีครับ
นิ่ม
พอดีนะนะก็น้อง
นิ่มคือพอดีกินเลยครับ
แม่นครับมันไม่ได้นิ่มมาก
อยากได้แบบไหน
เอาแล้วแต่เอาที่ล่ะ
จ้า
อืม อันนี้คือลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากได้กินคนเดียวงั้นเฮียรักก็เลยแบ่งขายให้
สามโลพอดีครับ นี่ได้ จ้า
เห็นบ่ล่ะ
ได้ขั้นไปได้เอาช่วงนี้ ครับคือแพ็คเลย
อืม มันบ่อิ่มเลยอ่ะ
ลูกกินไม่หมด
<laughs> บ่กินน้ำมันเลย
เอาพี่เอาสองแพ็คไหมล่ะเดี๋ยวหนูลดให้
เออ
ไหน
สองแพ็คไหม เอาอันเดียวนี่แหละ
เอาอันใด
อะไรก็ได้ครับ
เรียกเอาเลย
แขนโคตรนี่
เออนั่นน่ะเห็นไหม
แพ็คดีป่ะครับ
อันนี้ยี่สิบยี่สิบที่บอกสองร้อยคะ
เอาเอา
อ่าครับ
ไป
ลดให้ลดได้ลดได้ครับไม่ต้องห่วง
ต่อ
สแกนบ่
มาป่ะ เอาพี่ ครับ
เด้อ
เอาไปกินข้าวกันบ่
เออ หวัดโบก แล้วยานกินบ่เบิด
เนี่ย
ภูหนึ่งเฮียรักก็แบ่งแบ่งใส่กล่องขายเหมือนกันนะครับ สำหรับลูกค้าทานน้อย ไม่อยากเอาเยอะ ก็ได้ครับ อืม สวยๆเลยครับ
ปอกมีหลายสไตล์นะครับ
หาภู ทุกลูกอ่ะ อันนี้ลูกค้า
ฮะ
สั่งแบบยังก็แบบอยากได้ห้าภูด้วยนะ
เอออ่าผู้เยนะ
ไม่ต้องห่วงครับมือนี้มือนี้มีครับมีเยอะสี่ห้าภูสี่ห้าภู แต่ก็ น้ำหนักก็สี่โลนะครับ ไม่ใช่ลูกแล้วหนึ่งโลอยากได้สี่ภูห้าภู เป็นไปไม่ได้เลยครับ ต้องอธิบายก่อน
อ้าวเปิด
เออ หนึ่งสอง
เว้ สวยๆเลย ห่อแพ็ค ลงโตพอดี หาภู เต็มกล้อง
เกียวเกียว
โอ้น่ะขอบคุณครับ สวยๆเลย แพ็ครอเรียกรถมารับ นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งในแฟนเพจนะผมเข้ามาสั่งได้นะผม
ดูดูสวดโจโก้เลย
แฟนเพจเฮียรักเกมมาปังทุเรียนหมอนทองนะครับเนี่ยดูดูดู โอ้โห สวยๆครับขอบคุณครับ
ว้าว
นี่สวยจริงขอบคุณครับผม แวะมาได้ครับผมมาอุดหนุนได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับผมร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับผม จนถึงสองทุ่มหรือไม่ก็ทุเรียนหมดเจ๊กับเฮียก็ขออนุญาต ไปพักผ่อนนะครับ มามาดูลูกนี้ เจ้าลาดำใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
มาดู เงาะป่าจะเจอ
ได้
รจนา เงาะป่า เจ้าลาดำพิมพ์นิยมนะครับเนี่ย ลาดำพิมพ์นิยมนะทุกคน มาเลยร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงถึงสองทุ่มไม่งั้นก็ทุเรียน หมดก่อนก็ เจ๊กับเฮียก็ขอไปพักก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้แต่มาดูลูกนี้ก่อนนะครับ โอ้โห อาราเบ้ ฟาด อันนี้สุกพร้อมทานนะครับ สุกพร้อมทานนะครับลูกนี้เจ้าเงาะป่า เจอแล้วรจนา
กันหน่อย ค้าประจำอีกแล้ว
ลูกค้าประจำ เจ้าเดิมหลังจากที่โพสต์ไปนะผมเฮียก็ เพิ่งเริ่มขายนะครับ ชึบ เว้ย ครึ้มครึ้มฝนหรือครึ้มเอ่อครึ้มฝุ่น ฝุ่นพีเอ็ม
ฝนคือฝน
ครึ้มฝนใช่ไหม ชวบ ไปการตลาด เข้าไปชมได้นะครับ ในแฟนเพจ บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็เพจของทางร้านนะครับ เพจเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับมีการอัปเดต
เอาก่อน
ราคาหน้าร้านทุกวันนะครับ อืม อือหือ งามแต้
ขนาดเสียบเลย
เต็มถุง
ก็ดีกินเล็บขีดออก
<laughs> เบิ้ง
โอ้โห
โอ้น่ะ
เลี้ยงครับ จังเบาๆ
เนาะครับ
อะไรที่ Amazing บาย
เรียบร้อยครับเจ้าลาดำ ยังมีอีกเยอะนะครับนี่
เอา
สำหรับใครเลือกนี่ครับว้าว ขอบคุณครับ มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้คัดมาแต่ลาดำนะครับ เรียบร้อย
ไปจอดรับมันขึ้นมาหนู
ครับคลิปนี้บ่าวนุ่นฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แค่อยากขึ้นมา